เป็นแค่พนักงานอะสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ
ฉันนั่งอยู่ตั้งนานละน้ำอยู่ไหน
อุ้ย
งี่เง่าที่สุดเลย
เดี๋ยวนะจะมาปรับกันได้ยังไงไหนป้ายเขียนติดไว้ว่าคนละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแล้วทำไมบิลมันออกมาถึงเป็นสามร้อยเก้าสิบแปดฮะ
นั่นสิ
คิดจะปรับพวกฉันเหรอ
อันนี้มันสลิปปลอม
อย่ามากล่าวหากันนะ
สวัสดีครับเชิญเลยครับผม
ที่เนี่ยไม่มีพนักงานตักให้หรอ
เอ่อทางร้านเราเป็นแบบบริการตนเองอะครับคุณลูกค้า
เอ้าแล้วจะมีพนักงานไว้ทำอะไรถ้าใช้ให้ตักเนี่ยตักได้ไหม
ถ้าใช้ก็ ตักได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะมาตักให้หน่อยฉันจะเอาแซลมอนกับปลาดอลลี่ ส่งที่โต๊ะด้วยนะ
อืมฉันเอาพวกหมูหมักเนี่ยเอามาให้หมดเลยนะเยอะๆด้วย
หมูได้แล้วครับ
นี่ วางดังทำไมเนี่ยกระแทกกระทานไม่พอใจปะ
เปล่านะครับคุณลูกค้า
เป็นแค่พนักงานอะสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ
ไม่เต็มใจหรอ แล้วเนี่ยฉันนั่งอยู่ตั้งนานละน้ำอยู่ไหนยังไม่เห็นสักแก้วเลย
เอ่อ รอสักครู่นะครับคุณลูกค้า
ฉันเอาน้ำโค้กนะ
ฉันเอาน้ำเปล่านะ
สองคนนี้ทำไมขี้วีนจัง
อันนี้น้ำโค้กนะครับนี่น้ำเปล่าอุ้ย เอ่อ
นี่
ขอโทษครับคุณลูกค้า
โอ๊ยไม่ระวังเลย งี่เง่าที่สุดเลยไปเอาผ้ามาเช็ดสิยืนเบอร์ทำไมเนี่ยฮะ เสื้อผ้าเปียกหมดแล้วอะ
เสียงอะไรอ่ะ
เออพอดีผมทำน้ำหกอะครับ
ระวังหน่อยสิ
ขอโทษครับ
ฉันอิ่มแล้วอะ แต่ของยังเหลืออยู่เลยอะ
ไม่เห็นจะยากเลยก็เรียกพนักงานมาเก็บไป
น้องคะ มานี่หน่อย
ครับ
อืม เอาของไปเก็บให้หน่อยได้ไหมคะ
เออพอดีทางร้านเราเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับคุณลูกค้า ตักมาแต่พอทานนะครับแล้วก็ ถ้าทานเหลือทางเราขออนุญาตปรับนะครับ
เดี๋ยวนะ จะมาปรับกันได้ยังไง ก็แกเป็นคนตักมาให้ฉันเองเนี่ยฮะ
เออแต่คุณลูกค้าเป็นคนสั่งให้ผมตักไม่ใช่เหรอครับ
เอ้า แกก็ต้องรู้สิ ในเมื่อแกบอกว่าต้องตักแต่พอทานแล้วแกตักมาเยอะทำไมล่ะ
เร็วๆ เอาไปเก็บ เป็นความผิดของแก เร็วดิ
เอ เธอจะทำอะไรอ่ะ
เออพอดีลูกค้ายังไม่ได้ทานนะครับก็เลยจะเอามาเก็บ
ของตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เช็คบิลเลยไหม
อืม เอาเลย
น้องคะเช็คบิลค่ะ
ครับ ทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบแปดบาทครับ
ฮะสามร้อยเก้าสิบแปด เดี๋ยวนะ ไหนป้ายเขียนติดไว้ว่าคนละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแล้วทำไมบิลมันออกมาถึงเป็นสามร้อยเก้าสิบแปดฮะ
นั่นสิ
เออ หมูกระทะหัวละร้อยห้าสิบเก้าถูกครับแต่พอดี ทางเราคิดค่าปรับ
ปรับอะไร
ก็ของที่ลูกค้าทานเหลือเลยครับ
ถ้าเหลือไหน
ตรงกระทะเนี่ยครับแล้วก็หมูตรงนั้นด้วยครับ
เอ้า ก็หมูนั่นน่ะ ฉันบอกให้เธอเอาไปเก็บในตู้แล้วไม่ใช่หรอ
แต่ทางร้านเรามีกฎว่า ถ้าเอาออกมาจากตู้แล้วก็ ทานให้หมดนะครับถ้าทานหมดก็ต้องคิดค่าปรับตามนั้นนะครับ
ได้
โอเค
สามร้อยเก้าสิบแปดใช่ไหม เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วมาจ่ายตังค์
เอาบิลมา เดี๋ยวโอนแล้วจะเรียก
สามร้อยเก้าสิบแปดใช่ไหม <laughs> คิดจะปรับพวกฉันเหรอ
ร้านนี้ใช่ไหมที่ว่าเด็ดอะ สลิปพร้อมหรือยัง
ระดับฉันเดี๋ยวค่อยไปทำก็ได้แป๊บเดียวเสร็จ
ถ้าอย่างนั้น ไปค่ะ
เสียใจด้วยนะที่พวกฉันได้กินฟรี
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยละ พนักงาน
ครับ
เพื่อนฉันโอนเรียบร้อยละ
นี่
ขออนุญาตถ่ายสลิปนะครับ
เร็วๆสิ
ทำอะไรช้ายืดยาดอึดอัด
ขอบคุณนะครับผม
เรียบร้อยนะ
ครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับคุณลูกค้า เจ๊ครับ อันนี้ บิลโต๊ะที่กินเหลือครับแล้วอันนี้สลิปครับ
จ้ะ ฉันเช็คยอดแป๊บหนึ่ง อ้าว ไม่มียอดเข้านี่ ไปไหนแล้วล่ะ
เอ่อ
เดี๋ยวค่ะ คุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะคะ
ไม่จ่ายเลยก็โอนไปแล้วนี่เมื่อกี้สลิปก็ถ่ายไปแล้ว
นี่ไง
เนี่ยเหรอคะสลิป อันนี้มันสลิปปลอม
อย่ามากล่าวหากันนะ
ใครจะไปกล่าวหาคุณ ฉันเช็คแล้วเงินไม่เข้าบัญชี
มันไม่เตือนเองหรือเปล่า
คุณสองคนใช่ไหมที่ไปกินหมูกระทะร้านเพื่อนฉันก่อนแล้วไม่จ่ายเงินใช้สลิปปลอมเนี่ย
ไม่ใช่นะไม่ใช่ฉัน
อ๋อสองคนนี้ใช่ไหมที่โกงหมูกระทะ
เฮ้ยอย่าถ่ายนะ
นี่อย่ามาถ่ายกันนะ
อย่านะว่าฉันไม่รู้นะ
แกไปเถอะ
กุญแจรถแก
จ่ายเงินมา
เฮ้ยกุญแจ
เฮ้ย
สองคนนี้ค่ะที่
รถ
ที่ไหนวะ
โกงสลิปร้านหมูกระทะ
ไม่ใช่นะนี่หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้นะ
ถ่าย เอามานะ
จ่ายเงินมาค่ะ จะเอาไหมกุญแจ
รอแป๊บนึงสิ
ทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบแปดค่ะ
อะ
สามร้อยกว่าบาทยังโกงกันได้อะ
เอากุญแจรถมาสิได้เงินแล้วอ่ะ นี่ก็ถ่ายอยู่นั่นแหละ
บอกให้หยุดถ่ายไง
ขี้โกง
เอากุญแจรถมา
น้องคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ค่ะหนูกำลังไลฟ์สด
วันหลังอย่าไปทำอย่างนี้กับใครนะคะมันไม่ดีระวังสักวันหนึ่งเถอะจะโดนตำรวจจับเข้าให้
ไปมาสั่งสอนกันหรอกนะ
ขอบคุณมากนะคะน้อง
ได้ค่ะ